สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ เก้า ธันวาคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์ครับรอบชิงชนะเลิศ คาวาซากิฟอนตาเล่เสมอใน เก้าสิบ นาทีกับคาชิวะเรโซศูนย์ประตูต่อศูนย์ต้องตัดสินด้วยการโดนลูกที่จุดโทษ ซึ่งเป็นทางด้านคาวาซากิฟอนตาเล่นั้นยิงได้แม่นกว่าเอาชนะคาชิวะเรโซไป แปด ประตูต่อเจ็ดทำให้คาวาซากิฟอนตาเล่นั้นคว้าแชมป์ฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพไปครองนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพอาบดีนเอาชนะฮาร์ทออฟมิดโลเธียนสองประตูต่อหนึ่งลิวินตันพ่ายฮิเบอร์เนียนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งมาเทเวลเสมอเซนต์จอห์นสโตนหนึ่งประตูต่อหนึ่งกลาสโกเรนเจอร์เอาชนะดันดี เอฟซี สามประตูต่อหนึ่งและเซนต์เมเรนเอาชนะลอสเคาน์ตี้ไปสองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันวอล์ฟบวกพ่ายกับน่านไฟบวกไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งไฮเดนไฮม์เอาชนะดัมสตัดสามประตูต่อสองไอทักแฟรงก์เฟิร์ตถล่มเอาชนะไบเยิร์นมิวนิกไปห้าประตูต่อหนึ่งยูนิโอนเบอร์ลินเอาชนะโมริเซียเมนเชนกัลดบัคสามประตูต่อหนึ่งแวร์เดอร์เบรเมนเอาชนะเอาบวกสองประตูต่อศูนย์และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พ่ายกับทางด้านอาร์เบไลซิกไปสองประตูต่อสาม ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสแลนพ่ายกับทางด้านโมนาโกไปหนึ่งประตูต่อสองและปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะน็องต์ไปสองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคริสตัลพาเลซพ่ายกับทางด้านลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อสองไบรตันเสมอเบิร์นลี่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายบอร์นมัธไปศูนย์ประตูต่อสามเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์วูฟแฮมตันเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและแอสตันวิลล่าเอาชนะอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมันกอเทอร์เฟิร์สเสมอมาเดมบวกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮัมบูร์กพ่ายกับด้านพาเดอร์บอลไปหนึ่งประตูต่อสองไกเซอร์สลาวเทิร์นพ่ายแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปหนึ่งประตูต่อสองและออสนาบูร์กเสมอซังเปาลีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษแบล็กเบิร์นโรเวอร์พ่ายลีดยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสองซันเดอร์แลนด์เอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสองประตูต่อหนึ่งฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์เสมอบริสตอลซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งคาร์ดิฟซิตี้เอาชนะมิลวอลหนึ่งประตูต่อศูนย์เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะพีมัตไปสี่ประตูต่อศูนย์มิดเดิลสโบรพ่ายอิปสวิชทาวน์ศูนย์ประตูต่อสอง นอริชซิตี้เสมอเพสตันนอร์ทเอนด์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ควีนพาร์คเรนเจอร์เอาชนะฮัลซิตี้สองประตูต่อศูนย์รอตเธอร์แฮมยูไนเต็ดพ่ายสวอนซีซิตี้หนึ่งประตูต่อสองสโต๊กซิตี้พ่ายเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและวัตฟอร์ดเสมอเซาท์แฮมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์อาแจกอัมสเตอร์ดัมเอาชนะสปาร์ตารอตเทอร์ดัมไปสองประตูต่อหนึ่ง พี อี ซี สโวพ่ายกับด้าน เอ็น เอ ซี ไนมาเกนไปหนึ่งประตูต่อสามและ เอ แซด อักมาเอาชนะอามาเล่ซิตี้ไปสี่ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ แบล็กพูลเอาชนะคาร์ไลล์ยูไนเต็ด สาม ประตูต่อ ศูนย์ บริสตอลโรเวอร์เสมอเชเนมไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เบอร์ตันพ่ายสตีฟเนตไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ชาลตันเสมอแคมบริดจ์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อ สอง เอ็กเชสเตอร์ซิตี้พ่ายพอร์ตเวลไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เลตันโอเรียนพ่ายดาร์บี้เคาน์ตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม นอร์แฮมตันเอาชนะพีวูดทาวน์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ปีเตอร์โบโลเอาชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ด สาม ประตูต่อ ศูนย์ เรดดิ้งพ่ายกับด้านบาร์ลี่ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม วีแกนเสมอลิงคอนซิตี้ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และวีคอมพ่ายกับด้านชูบิลลี่ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษ เอฟ ซี วิมเบิลดันเอาชนะสวอนสวีดอนทาวน์ไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ เอ็กคิงตันเสมอดอนคาสเตอร์โรเวอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ คู่ระหว่างแบโร่กับจิลลิงแฮมเลื่อนการแข่งขันนะครับ คู่แบนฟอร์ดซิตี้กับซาฟอร์ดซิตี้คู่นี้ก็เลื่อนการแข่งขัน โคเชสเตอร์พ่ายคอรีทาวน์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง คู่ฟอเรนกรีนกับเล็กแฮมคู่นี้เลื่อนการแข่งขัน กิมบี้ทาวน์เอาชนะคูเล็กซันดาไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เมนฟิลด์กับมิตันคินดอนคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ มอร์แคมเสมอสต็อกพอร์ตไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นอตเคาน์ตี้พ่ายวอร์ซอไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง คู่ระหว่างชัตตันยูไนเต็ดกับฮาโลเกตทาวน์คู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ และทรานสเมียโรเวอร์เอาชนะนิวพอร์ตคันที่ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกี อันตายาสเปอร์เอาชนะฟาติคาลากรุมลุสไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ซัมซุนสเปอร์เอาชนะคาซิมปาซาไป สี่ ประตูต่อ สอง และเบซิตัสพ่ายกับน่านเฟเนบาเช่ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ผลฟุตบอลไทยลีก สอง หนองบัวพิชยะ เอฟ ซี นะครับ เอาชนะกระบี่ เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ดากอนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี เสมอแพร่ยูไนเต็ด ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นครศรียูไนเต็ดเสมอสุพรรณบุรี เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สมุทรปราการซิตี้เอาชนะลำปาง เอฟ ซี สอง ประตูต่อ ศูนย์ และเชียงใหม่ยูไนเต็ดเอาชนะนครราชสีมา เอฟ ซี สอง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี ซามโดเรียเอาชนะลาสโกไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ซินตาเดล่าเอาชนะโคเซนซ่า สอง ประตูต่อ ศูนย์ เคโมเนเซ่เอาชนะเวเนเซีย หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เตนาน่าเอาชนะฟารัสปิซาโล สอง ประตูต่อ หนึ่ง อาโคลีพ่ายสเปเซียไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง บาลีเอาชนะชูติโรส สอง ประตูต่อ หนึ่ง และคาตันซาโลเอาชนะปีซ่าไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลไทยลีก ทูแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ด สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเอาชนะราชบุรี เอฟ ซี สอง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน อาราเบสพ่ายลาพามัสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และอันเบติสเสมอเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง บียาริอัลพ่ายกับหน้าเรอัลโซซิดัดศูนย์ประตูต่อสามและมายอร์กาเอาชนะเซบีย่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน เรอัลบายาโดลิดเอาชนะอามาโลเบียต้าสองประตูต่อหนึ่ง สปอร์ติ้งคีกอนเสมอเลบันเต้ศูนย์ประตูต่อศูนย์และปูกอสเสมอมิลันเดสไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรียอาอิตาลี เวโรนาเสมอลาซิโอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อตาลันตาเอาชนะเอซีมิลานไปสามประตูต่อสองและอินเตอร์มิลานเอาชนะอูดิเนเซ่สี่ประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ